สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูข้าวทอดยำหมูยอนะครับเป็นเมนูที่ง่ายมากและก็อร่อยมากๆด้วย ซึ่งวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือหมูยอตรา CP นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาทำตัวข้าวทอดของเราก่อนแต่ปกติเนี่ยข้าวทอดนะครับเขาก็จะใส่เป็นพวกแกงแดงนะแต่ว่า สำหรับสูตรนี้เนี่ยเซนจะปรับนิดนึงจะใช้เป็นเครื่องแกงของเกาหลีกันแล้วกันนะครับนั่นก็คือโคจูจังนะครับใส่ลงไปแทนตัวแกงแดงก็มีเป็นข้าวนะครับเป็นข้าวสวยปกติแต่ว่าเซนจะใช้แบบที่มันแบบแห้งๆหน่อยเราก็ใส่ นี่ลงไปเลย เราจะโรยเกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง จากนั้นเนี่ยเราก็จะ คลุกให้เข้ากัน จนกว่าแบบข้าวทุกเม็ดเนี่ยมันจะสีส้มหมดอะ ต่อไปนะครับเราจะใส่ไข่ลงไปเพื่อที่จะเชื่อมตัวข้าวให้เกาะเป็นก้อนได้ แล้วเดี๋ยวเราก็ต่อไปเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกันนะครับ หลังจากที่เราปั้นเป็นก้อนเสร็จแล้วเราก็จะมาชุบแป้งก่อนแล้วค่อยลงน้ำมันนะครับ โอเคครับเราก็จะมาทอดจนกว่าสีเนี่ยมันก็จะเหลืองทองอย่างนี้นะครับ พอลงไปเนี่ยอย่าเพิ่งพลิกนะเพราะว่ามันแบบมันยังแตกง่ายอยู่เพราะมันเปียกมันมีน้ำอยู่นะครับฉะนั้นเรารอสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะเกาะเป็นตัวแล้วค่อยพลิก โอเค หลังจากที่เราทอดตัวข้าวของเราเสร็จแล้วเราจะมาทำตัวหมูยอของเรา หมูยอตรา CP นะครับ จะเลือกใช้ตัวหมูยอตรา CP นะครับเพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมของพริกไทยและก็พริกสดเลยครับ ซึ่งจะหั่นเป็นสีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะนำหมูยอของเราลงไปลวกประมาณสักพักหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะเอาขึ้นมาแล้วเราก็พร้อมยำเลยครับ เราก็จะบี้ๆนิดนึง เนี่ยพอเราบี้นะครับตัวข้าวทอดของเราเนี่ยมันก็จะมีความกรอบข้างนอกแล้วก็มีความนุ่มอยู่ข้างในนะครับก็จะได้ทั้งสอง texture ต่อไปก็ใส่หมูยอลงไป แล้วก็พวกผักเครื่องเคียงทั้งหลายนะครับ หอมแดง พริกป่นครับ แล้วพริก นี่ครับก็คือน้ำยำของเราก็ทำมาจากตัวน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็มะนาวนะครับก็ปรุงตามใจชอบได้เลย เราก็จะ ค่อยๆคลุกให้เข้ากันนะครับผักของเราจะได้ไม่ช้ำ เสร็จแล้วนะครับเมนูข้าวทอดยำหมูยอของเรานะครับก็เป็นเมนูที่ว่าอร่อยและก็แซ่บมากๆเลยนะครับ จริงๆเนี่ยเซนก็เพิ่งเคยกินนะเมนูนี้และเซนว่าก็เป็นแบบยำโปรดอันหนึ่งของเซนด้วยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย